ก็สวัสดีนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านแล้วก็สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ วันนี้ช่างกบจะพามาซ่อม นะครับผม เป็นทีวีจอแก้วนะครับ ของโตชิบะ นี่ครับของโตชิบะ รุ่นอะไรเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมนี่ครับรุ่นของมัน 21cz5t นะครับผมโตชิบะ ครับบอกอาการเสียง เบานะครับเสียงเบา เร่งก็ไม่ขึ้นนะครับ เร่งก็ไม่ขึ้น เรามาดูอาการกัน ว่ามันเป็นอะไร แล้วก็ต่อซีดีเข้านะครับ ต่อซีดีเข้าก่อนดูก่อนครับ นี้ช่างกบก็เปิดฝา หลังแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เช็คว่ามันอะไรมันเสีย เราต้อง เสียบสัญญาณ ซีดีเข้าก่อน ว่าเสียงมัน มีปัญหายังไงครับ ปึ๊บ ติดหรือยัง เปิดแล้วตรงนี้ ติดแล้วนี่ มันไม่เห็นมีภาพมีอะไรขึ้นมา โอเคครับนี่ก็ประมาณนี้ครับติดแล้ว มีภาพออกมาแล้วแต่ว่า เสียงเบามากเลยครับ นะครับได้ยินไหมครับ ดังแค่นี้แหละครับต้องแต้งต้องแต้ง ดังเบามาก น่าจะเร่งจนสุดแล้วมั้งนี่ ครับดูนะเห็นไหม เร่งเต็มร้อยเลยเห็นไหมวอลลุ่มก็ยังดังเบาโอเคครับเรามาดูกันว่าอะไรมันเสีย โอเคครับผมก็หัน ข้างหลังมาเอาแผง เมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็มาดูว่าจะดูส่วนไหน แล้วก็ดูจาก ท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ช่างมือใหม่คนที่ยังไม่รู้ เพื่อนช่างที่ยังไม่รู้ก็มาดูตรงนี้มันจะเป็นซ็อกเก็ตตอนนี้เป็นขยายนะครับ ชุดขยายเราก็ดูจากชุดลำโพงนะครับว่ามัน เป็นจุดไหนที่ออกจากสายลำโพงอย่างนี้ครับผม สายไปหาลำโพง อันนี้เป็นเบอร์ IC ขยายเป็นเบอร์อะไรแป๊บหนึ่งนะครับ ดูกัน อะไรไม่รู้ครับจำไม่ ดูให้ เบอร์อะไร มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวบอกให้ดีกว่ามันมองไม่ค่อยเห็น ซูมอยู่นะ แป๊บหนึ่งครับ เห็นไหมครับพอเห็นไหมหรือว่ามองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวบอกให้มันจะเป็นเบอร์ TL 42052 TL 42052 เบอร์นี้ เรามาเช็คกันเลย เรามาเช็คกันเลยเบอร์นี้เป็นใช้กับของโตชิบะครับผมรุ่นนี้ อันนี้เป็น output นะครับตรงนี้เป็น output เป็น output ขา output จะเป็นขา4ขา4กับ ไม่ใช่โทษทีครับขา8กับขา12ขา8กับขา12ขา output ของ IC เบอร์นี้นะที่ช่างกบดูใน Data Sheet ขา8กับขา12ก็คือขานี้ มันจะมี 4 ตรงนี้ ขา8นี่มันจะมี5 6 7 8ขา8ก็มาเข้า4ตัวนี้4 2ตัว 4 2ตัวนี้นะครับ จะมี C ใช่ C ไหมนี่ใช่จริงๆครับผม ตรงนี้ C สีเขียวๆอ่ะ2ตัว ส่วนขา C ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยงเป็นขาไฟเลี้ยง16โวลต์ประมาณ16โวลต์16 17โวลต์นี่แหละครับไม่เกิน18โวลต์ ส่วนขา input จะเป็นขา2กับขา4ขา2กับขา4นะ2กับ4 1 2 3 4ขานี้ครับขา4แล้วก็ขา2มันจะมาเข้า C C ตรงนี้ C 608ขา2ส่วนขา4จะเป็น C ตัวนี้ใช่ครับ ได้ดู1 2 3 4 C ตัวไหน C ไล่มาไล่มาอ๋อ C ตัวนี้เนี่ย C 606นี่ C ตัวนี้ เราก็มาจิ้มสองขาเนี่ยเราต่อลำโพงก่อนแป๊บหนึ่งครับ หาลำโพงเล็กๆมาจิ้มก็ได้ครับผม ตรงนี้ครับผมเดี๋ยวจะวัดบัตรกรี ช่างกบจะใช้ลำโพงตัวนี้ลำโพง ไป ต่อตรงนี้ก่อนต่อลบตรงนี้ก็ได้ครับลบตรงนี้หรือลบตรงนี้ก็ได้จิ้มฟังเสียงทางด้าน Input ว่ามันเสียงมันออกดีไหม เราก็เปิดซีดีด้วยนะครับเปิดเพลงเปิดซีดีที่เราต่อเครื่องเล่นด้วย แล้วก็เปิดทีวีด้วย นะครับขอบัตรกรีก่อน ลบก่อนนะครับบัตรกรีที่ลบ ไม่ใช่ลบครับกราวนั่นแหละกราวลบนะครับผม ตีตรงนี้ แล้วก็จิ้มแล้วก็ฟังเสียงดู ว่าเสียงมันออกไหมออกดีออกหมายถึงว่ามันต้องมีเสียงถ้าเกิดว่า เสียงเบาๆครับผม แต่จริงๆใช้หูฟังจะดีที่สุดอ่ะหูฟังตัดอ่ะ หูฟังเอามาตัดแล้วก็มาเอาแค่ตรงหูฟังมันอ่ะ แล้วก็เอาขั้วกราวจิ้มตรงนี้อีกขั้วหนึ่งก็จิ้มฝั่งไหนก็ได้ครับขั้ว ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องขั้วเราจะเปิดทีวีนะครับ จิ้มดู จิ้มแล้วก็ฟังเสียง เอาฝั่งนี้ อันนี้เป็น ฝั่งเอาพุต เสียงนะครับ เสียงเบามาก ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ครับเสียง เอาพุตมีสองเป็น R กับ L เรามาจิ้มตรงนี้จิ้มตรงทางเข้า input นี่ครับจิ้มตรงนี้เราก็จิ้มตรงนี้เราก็ฟังเสียงดูนะครับ จิ้มฟังเสียงดูเสียงมันเบามาก จิ้มประมาณนี้แหละครับจิ้มให้ดู ตรง input นั่นแหละครับเสียงมันเบามากครับผมเสียงมันเบามาก เสียงมันเบาสุดๆ คือไม่มีเสียงพูดถึงไม่ใช่ว่าเสียงเบาหรอกมันไม่มีเสียงเลย ปกติถ้าช่างกบจิ้ม พูดถึงว่า วิธีการเช็คนะครับง่ายๆนี่แหละจิ้มตรง input ตรงนี้อันนี้เป็น input นะตัวนี้ครับ input เราจิ้ม input แต่ลำโพงตัวนี้มันจะดังมันจะเบาเบามากเราต้องแนบชิดๆใกล้ๆกับรูหูแต่ถ้าเป็น หูสะเบา เรียกว่าหูสะเบาเดี๋ยว มันทองพอดีช่างกบเอาไว้ไหนไม่รู้หูไอตัว สะเบาเป็นหูฟังไอ้นี่แหละหูฟัง ของโทรศัพท์หรือไม่ก็ลำโพงอะไรก็ได้ครับ ที่เป็นเขาเรียกว่าลำโพง buzzer เหมือนที่ ในพวก ที่เป็นลำโพงอ่ะพูดง่ายๆขอให้ดอกเล็กที่สุด ดอกเล็กที่สุดมันจะได้ยินเยอะได้ยินที่สุดนะครับผมอันนี้ช่างกบเคยใช้ตัวนี้มันก็พอได้ยินครับแนบหูฟัง แนบชิดๆในรูหูเลยแต่เราจิ้มอย่างเงี้ยจิ้มตัวนี้นะครับจิ้ม input ตรงนี้ มันจะได้ยินเสียง นะครับผม วิธีการเช็คนะถ้าว่าทำไม output มันเบา output มันเบาเร่งจนสุดแล้ว ถ้าเกิดว่าเช็คตัวนี้ ช่างกบเช็คอาการนี้ก็คือ แน่นอนเลย ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเงียบ คือเงียบอ่ะ มันก็เลยทำให้ทางด้าน input มันมาเบา ขยาย สัญญาณขยายออกไปมันก็เลยเบามันก็เลยดังเบานะครับมันก็เลยไม่มีเสียงมีแต่เบามาก มีแต่เบามาก ทำให้การขยายของ IC ตัวนี้มันขยายได้เท่านี้เกณฑ์การขยายมัน เกณฑ์ input มันน้อย output มันก็เลยออกมาน้อยครับผม วิธีแก้ปัญหาจริงๆน่าจะเกี่ยวกับพวก IC พวกนี้ IC พวกนี้แต่มันถามแล้วมันไม่มีครับผม ไม่มี เราจะต้องดัดแปลงทำยังไง คือจะหา แล้วหาซื้อมาใส่จริงๆมันก็ ผมถามแล้วมันไม่มีครับผม เบอร์นี้ไม่มีมันเป็นทีวีรุ่นเก่า ไม่รู้จะไปเอาที่ไหน เก็บกับ IC เดี๋ยวดูก่อนว่ามันคือ IC เบอร์อะไร นี่นะครับ ช่างกบก็ได้เช็ค แล้วว่า IC ตัวนี้มัน เสื่อมสภาพแล้วมันเสื่อมสภาพ เพราะว่า IC พวกนี้ ทรานซิสเตอร์พวกนี้ก็รอบๆข้างก็ไม่มีตัวเสีย ครับผม สัญญาณมาไม่แรงนะครับ เป็น IC processor นะครับนี่เบอร์มัน BD 3886F อ่ะมันเป็น IC Audio Processor IC รวบรวม เสียงระบบเสียง ระบบ AV output รวม วิธีที่จะ ทำให้เสียงพวกนี้ ให้ลูกค้าได้ต้องทำยังไง ช่างกบมีวิธีเทคนิคเล็กๆน้อยๆ ในการดัดแปลงครับผม ก็คือเพิ่มวงจรขยายเข้าไปอีก เพื่อที่จะขยายสัญญาณ ของ IC ตัวนี้ ให้มันขยายให้มันพอฟังได้ครับผม เพราะว่ามันเราไม่ต้องไป ให้มันดังตึ๊บตึ๊บตึ๊บเหมือนเครื่องเสียงขอให้มันมีเสียงออกมาให้คนได้ยินนะพูดง่ายๆครับผม ก็ประมาณนี้ แนวทางเล็กๆน้อยๆส่วนขยายช่างกบก็ได้เตรียมไว้แล้วล่ะว่า ขยาย ต้องใช้ตัวไหน ส่วน IC ตัวนี้ช่างกบ ลองสอบถามกับร้านที่ขายอะไร แต่ร้านช่างกบไม่มีครับผมหมดของหมดก็คือเขาไม่ผลิตนะครับผม IC ตัวนี้ แต่ถ้าเอามาใส่ก็ตัวนี้ก็ไม่กี่ร้อยหรอกครับผมไม่กี่ร้อยหรอก แต่ว่ามันไม่มีของแถวเนี้ย แล้วลูกค้าก็ต้อง มาเอาพรุ่งนี้ นัดพรุ่งนี้นะครับก็เลย ไม่มี IC ที่จะเอามาใส่ให้ก็ต้อง modify เพื่อที่เขาจะ ใช้งานพรุ่งนี้ เพื่อที่จะใช้งานต่อ ไม่ต้องไปทิ้งอะไรทิ้งเครื่องนี้ ปกติภาพอะไรมีหมดทุกอย่างแต่เสียงเบาโอเคเรามา เริ่มกัน หาใครกบจะใช้ แผงของทีวีจีนนะครับ ก็ได้ตัด เตรียมไว้แล้วครับผมว่า เช็คแล้วก็เลยพอดีคุยกับลูกค้าเมื่อกี้นี้ ลูกค้ามาถามแล้วว่า เอายังไงก็ได้ก็ให้มีเสียงลดเร่งเสียงได้นะครับผม กบใช้บอร์ดตัวนี้เป็นทีวีจีนตัดออกจากบอร์ด ตัวนี้ จะมีชุดวงจรขยายเป็นเบอร์ TDA 2003 นะครับ ส่วนมากเป็นของจีนตัดเอาตรงนี้ ส่วนที่ตัดก็ดูเอานะครับว่าวงจรมันจะเป็นยังไง เราไม่ต้องไปอะไรมากมาย ประหยัดต้นทุนให้ลูกค้านิดนึงลูกค้าก็ไม่ค่อยมีตังค์ด้วย ไม่รู้จะทำยังไงนะไม่มีตังค์ก็ต้อง ช่วยประหยัดเราก็ได้สบายใจด้วย แล้วก็ลูกค้าก็ได้ฟังได้ ไม่ต้องไปทิ้งเครื่องซื้อใหม่นะครับ ยิ่งไม่มีตังค์ยิ่งไปซื้อใหม่ยิ่ง แล้วใหญ่เลยโอเคครับ ก็ประมาณนี้ ที่การตัดเราก็ตัดเอาแค่ส่วนขยาย นะครับช่างกบตัดใช้หินเจีย ปาดออกมาเลยตัดออกมา เราจะวิธีการต่อจะให้ดูนะครับ IC TDA ตัวนี้TDA 2003 นะครับ 2003 IC ตัวนี้เราตัดประมาณนี้ อันนี้เป็น output เป็น output ก็ได้ต่อสายไว้ แบบ ต่อสายไว้เรียบร้อยครับผม ต่อเมื่อกี้นี้ไม่ได้ต่อให้ดู จะมาอธิบายให้ฟัง ดูใน Data Sheet ของ ใน Google ได้นะครับ ขา 3 ดูอย่างนี้ก็ได้ดู C ตัวใหญ่ตัวนี้ C ตัวใหญ่ตัวนี้มันเป็น C ไฟ C rectify C ไฟเลี้ยงของ IC ตัวนี้ แล้วก็ C ตัวนี้เป็น C output ตัวนี้ครับผมไล่ดูเลยครับ C output ก็ง่ายๆครับ ขา 5 VCC ขา 5 เป็น VCC นะครับ ขา 5 เราไล่จากไหน ไล่จากนี้ครับผม อันนี้ 1 2 3 4 5 ขา 5 ตัวนี้ อันนี้เป็น VCC มันจะมาตรงนี้ จะมาจากชี้ดีๆครับ ขา 5 ครับนี่มันจะมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ มาตรงนี้ที่ช่างกบต่อไว้ก็คือ VCC บวก ตรงนี้เป็นลบ ฝั่งนี้เป็นลบก็ต่อเส้นลบเอาสีดำก็ได้อันนี้ช่างกบไม่มีสายไฟก็เลยเอาเป็นสีเดียวกัน ส่วนสา ขา 1 ขา 2 มันจะเป็น input ขา 1 นี่ input ขา 2 มันจะเป็นคล้ายๆกับ feedback ครับ สัญญาณ feedback มี non inverting กับ inverting อ่ะ แป๊บนึงครับ ขาหนึ่งนะครับผมขาหนึ่งจะเป็น non inverting มือติดจับอะไร ขาหนึ่งจะเป็น non inverting นะครับ non inverting ขาสองเป็น inverting ก็คือ ขาสามเป็น ground ขาสี่เป็น output ขาห้าเป็น supply supply ตัวนี้ไม่เกิน18โวลต์นะครับตัวนี้มัน16โวลต์พอดี โอเค แล้วก็ ทำยังไงต่อก็คือต่อขาหนึ่งอย่างเดียว ขาหนึ่ง ตรงนี้ขาหนึ่ง ขาสองเราไม่ต้องไปยุ่งมันจะต่อในวงจรมันทำงานมัน เขาออกแบบมาอยู่แล้ว ขาหนึ่งครับผมมานี่มานี่มานี่มาผ่าน C ตัวนี้ ผ่าน C ตัวนี้แล้วก็มาเข้าตรงนี้เลยอันนี้ R แล้วเข้าตรง C หัวตรงนี้อันนี้จะ C coupling ครับ C coupling ครับอันนี้มาเรามาลองดูครับ ว่ามัน จะผ่านหรือไม่ผ่านโอเคครับผม ครับ ต่อลองดูก่อนนะครับ ค่อยใส่ลำโพงจริงเราหาลำโพงตัวนี้มา ลำโพงก็ใส่ตรงลำโพงเลยนะครับมันจะมีของมันอยู่แล้ว นี่เรียกว่าขยายสองชั้นนะครับขยายชั้นเดียวมันขยายไม่ได้ เพราะว่าสัญญาณ Input เกณฑ์การขยายมันมาน้อยเกณฑ์มันมาน้อย เพราะว่า IC processor ตัวนี้มันเสีย Audio processor มันเสื่อมสภาพนะครับ น่าจะประมาณนั้นเพราะเช็คอุปกรณ์ข้างๆอะไรข้างๆมันไม่มีตัวเสีย ส่วนไฟตรงนี้ไฟนะครับ ไฟเลี้ยงตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ครับ บวกตาม C เลยครับต่อที่ C เลย มีลบ นี้ดัดแปลงเอานะครับเพราะว่าไม่งั้นก็ ลูกค้าก็ไม่ได้ใช้งานนะครับ เราก็ต้อง มีวิธีพลิกแพลงนิดนึง เอาแบบง่ายๆไม่ต้องไปอะไรเยอะแยะครับผมเพราะว่า มัน ไม่มีอะไรจะใส่ ก็ใช้งานได้นานเหมือนกันนะครับผมไม่มีปัญหาเคยช่างกบเคยดัดแปลงแล้วแต่มันก็ไม่มีปัญหาอะไร มาดูลำโพง ขยายก็ต่อประมาณนี้ Input นี่เราต่อแค่เส้นเดียวก็ได้นะครับเส้น ตรงขาหนึ่งนะครับ ตรงขาหนึ่งไม่ต้องไปต่อกราวก็ได้มันก็ดังแล้วนะครับ ต้องไปต่อกราว Input ตรงนี้แหละครับที่ช่างกบบอก ขาหนึ่ง Non inverting non inverting non inverting ขาหนึ่งนะครับ อันนี้เรามาต่อ output ของตัวนี้ output ที่ออกจากลำที่ออกจาก IC ไปเข้าลำโพงของทีวีเราก็มาต่อตรงนี้นะ ต่อตรงนี้แล้วกันนะ โอเค ทดลองดู ว่ามันจะได้หรือไม่ได้ อันนี้ทดสอบนะครับ เพราะว่าเคยทำอยู่ แต่ว่าเคยทำเฉพาะอาการที่ว่า มันแก้ไม่จบ IC เหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าไม่ได้ต่อซ้ำซ้อนอย่างนี้นะครับ ต่อเอา IC ออกแล้วก็เอาตัวนี้แทน โอเคครับ เริ่มลองกันเลยครับ เสียบแล้วนะครับ เปิดปุ๊บ อันนี้เปิดซีดี ก็ไปแล้วครับ ดังแล้วครับ ดังดังครับ ดังกว่าตัวนั้นอีก เห็นไหมครับ ร้อย เต็มที่แล้วนะครับ100ที่ 100% ตัวนี้มันโอห์มมันสูงไง มันจะออกแนวเบสนิดนึง โอห์มมัน16โอห์มตัวเก่าตัวของมันนั่น8โอห์มนะครับผม เดี๋ยวจะเอาลอง8โอห์มมาใส่ดู นะครับแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับ ดังเหมือนกันนะครับเนี่ย มันจะดังออกแหลมๆออกแบบมีเสียงแหลมผสมเยอะ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ รถเร่งรถได้นะครับเดี๋ยวจะเร่งรถให้ดู แป๊บนึงครับ จะเร่งรถให้ดู เพราะว่าไอ้ปุ่มมันก็เสียครับเร่งรถไม่ค่อยได้แป๊บนึง นะครับ จริงๆก็ไม่ต้องเร่งรถนะครับ เพราะว่ามัน ต่อซีดีอยู่แล้วเนี่ย ต่อใส่จานดาวเทียมเราก็ไปเร่งรถที่จานดาวเทียมอย่างเดียว เร่งรถได้ครับ ทำไมถึงเร่งรถได้ เพราะว่ามันไอตัวนี้ตัวชุด บวกลบมันไม่ได้เสียเนี่ย มันคำสั่งมันมีมาเร่งรถนะครับ เพียงแต่ว่า สัญญาณเกณฑ์การเสียงของมันเกณฑ์ขยายของมันอ่ะมันน้อย มันมาน้อย มันเลยขยายได้น้อย เพิ่มเสียง ดังไปแล้ว เอา100เลยครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับผมก็คงต้องแต่งไปก่อน ครับผม ขอปิดก่อนแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวจะหาที่ใส่เจาะใส่แบบดี ให้เขาพรุ่งนี้ลูกค้าเขาก็มาเอาแล้วครับผมตอนเช้า เลยต้องรีบทำ IC ตัวนี้ก็ไม่มีด้วย IC processor โอเคครับผมก็คงต้องจบคลิป แนวทางการ modify ชุดขยาย ในทีวี นะครับผม ว่า ลดต้นทุนยังไงกับ ลูกค้าที่ไม่ค่อยมีงบเยอะนะครับผมก็พอเราอยู่ได้เขาก็พอใจไม่ใช่ <laughs> โทษที เราอยู่ได้ลูกค้าพอใจโอเคครับจบคงไม่มีอะไรมาก ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมไม่ใช่ขยายเสียงบ้านนะครับผม ต้องมีเบสมีกลางใสๆโอเคครับขอให้มันดัง ดังประมาณวิทยุธานินสบายเลยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมและก็ขอบพระคุณ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามช่างกบนะครับผมสวัสดีครับผม